โอ้โหโคตรใหญ่อะ
เดี๋ยวพี่ยิ้มจะลองเขี่ยมันให้ดู ชิบหาย ดู
เฮ้ยตัวว่าเดี๋ยวหนีไม่ทันนะ
โอ๊ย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 กันกูแล้ว
ต่อยแล้วมันต่อยแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
เอาเร็วดิ
โอ๊ยโอ๊ยแล้ว
ร้องยังหมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
วันนี้พี่ยิ้มมีข่าวดีมาบอกครับ
ข่าวอะไรคะ
พี่ยิ้มได้ออกรถบัสใหม่ครับนี่
โอ้โหนี่เลย
มันเป็นอาชีพใหม่ของพี่ยิ้มครับอาชีพในฝันครับนี่ซื้อมาสองล้านครับ
จริงอะ อันนี้ฝันเลยเหรอ
ฝันฝัน
มึงตั้งมึงต้องมีสติดิ
จบยัง
<laughs> เดี๋ยวจบจบล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่อันวันนี้ก็คือรถบัสเนี่ยมีทัวร์มาลงต้องบอกเลยว่าต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่าต้องทัวร์มาลงผมเลยผมรู้สึกอย่าชอบรถทัวร์มาลงผม
พร่ำเพ้อไปเรื่อยเลยเดี๋ยวนี้
เออ
วันนี้นะคะน้องๆก็มารับนึงรับน้องกันก็ยังไง
อืม เราเรารับเราไง
เรารับ จัดงานนะคะแล้วก็มีอาหงอาหารมา
อืม ทุกอย่างทุกอย่าง
ทักมาคุยกันได้นะคะสถานที่พร้อมอาหาร
ใช่ ใช่ ใช่
ได้เลยสังสรรค์งานบวชงานแต่งงานรื่นเริงได้หมดเลยแต่ไม่เกี่ยวกับวันนี้เลย
ได้ ใช่ไม่เกี่ยว
ซึ่งเราจะไปทำอะไรคะวันนี้
วันนี้ได้ข่าวว่า
ข่าวว่า
มันมี ใคร มันมาคอยจะเหยียบหนวดเสือกระตุกหนวดแมว ได้ข่าวมาว่ามันมาอยู่แถวแถวที่เราอีกแล้ว เราจะไม่ยอมให้มันมาอยู่ในพื้นที่ของเราหรอก วันนี้เราจะต้องไปตีมันให้ได้ มึง <laughs> มึงนี่ด่าไม่ได้
ตีอะไร
ผึ้ง
เอ้า
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
มันมาอีกแล้วเหรอ
คราวที่แล้วตกใส่หัวกูไปไม่เข็ด
เออ อย่าบอกนะวันนี้ตัวจะวิ่งเข้าชน
ถูกต้อง
บุกอย่างเดียว
ใช่เดี๋ยวเราต้องตามหาแก๊งพยัคฆ์ร้ายสายหวานเราและนี่ครับ นี่ก็คือลุงปุนแก๊งพยัคฆ์ร้ายสายหวานเราวันนี้เราจะต้องหลังใหญ่ไหมครับลุง ใหญ่มากผมจะทำปากมัดด้าให้ดู
ใช่ไหม อ่า
โดยการใช้ผึ้งเนี่ย
มา
ต่อยปากต่อยปาก ให้จับบีบบีบบีบ
เออ
เซ็ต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 เป็น <laughs>
พูดแล้วนะ
ปากดีนักนะมึง
ครั้งนี้รู้สึกว่าตัวแก๊งนี้จะแบบว่าเขาเรียกว่าเตรียมแผนการไว้อย่างแยบยล
ออกรบอ่ะ ถูกต้อง
ที่จะบุกหลังผึ้งในวันนี้
การออกรบเนี่ยมันจะต้องมีอาวุธมันจะต้องมีชุดเกราะไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยมนต์ไม่ได้ด้วยกลต้องเอาด้วยคาถา
เออ
ไม่ได้ยีติ๋ม
กระเตาอีต้อย
เอาอีต้อย
จำได้แล้ว
โอ้พอแล้ว
พอแล้ว
เตรียมเลยเตรียมเลย ไป
ไป
พร้อมแล้วลุยกันดีกว่า
Later.
อ่ะเดี๋ยวทำอะไรนะ
ฮะ
นี่จะตีผึ้งหรือจะไปผูกปลูกข้าวโพด
<laughs> ไม่รู้กูถือมาโกโก้ไว้ก่อน เฮ้ยเร็ว
ฮะอย่าบอกนะ อย่าวอกนะ นี่นะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นที่ปลายนิ้วของลุงไหม
จริงด้วย มามาใกล้ๆมาใกล้ๆ
นี่
มาใกล้ๆอุ้ย นี่คือผึ้งมิ้ม สายพันธุ์เดียวกับที่มันตกใส่หัวผมวันนั้น
โอ้โหโคตรใหญ่อะ
เดี๋ยวพี่ยิ้มจะลองเขี่ยมันให้ดู ชิบหายนะ ดู
เฮ้ยตัวว่าเดี๋ยวหนีไม่ทันนะ
โอ๊ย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 กันกูแล้ว
ต่อยแล้วมันต่อยแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เอาเร็วดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้ว
ร้องยังหมา
นี่นะคะทุกคนพี่ยิ้มก็จะจิ้ม
เฮ้ยระวัง
อุ่นๆร้อนๆอ่าตัวทำไมควันตัวน้อยจังอะ มีการแล่พึ่งนะ
แสบแล้วแสบแล้ว
แต่แล้วแต่แล้วควันน้อย
แสบแล้วแสบแล้ว กูเนี่ยแสบหมดแล้ว
ยังจะมาเล่นอีก เอาตัวเอาตัว
โอ้ โห เทคนิคในการ ในการไล่ผึ้งนะครับใครๆเขาก็รู้กัน
จุดไฟและควัน
ผึ้งมันแสบตาครับ
เดี๋ยวตัดสั้นไปป่าวะเนี่ยเดี๋ยวไม่มีที่จับ
สั้นให้บะลุง
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอานะครับ ค่อยๆเคลียร์ทางนะครับค่อยๆเคลียร์ทางโอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ้าวลุง
โอ้โหลุงมาแล้ว
นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะคะอ้าว เอาตัว
ได้แล้วได้แล้วจัดการ นี่ นี่ไอ้เหี้ย
ไปก่อนแล้ว
ไอ้ไปไหน ได้แล้ว
รังผึ้งไหนนะก๊อฟโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็ว
นี่สวยงา
นี่ค่ะเราก็ได้แล้วรังผึ้งโอเค
ม อู
ไป้ดูข้างนอกก็ได้
ไป ก๊อฟถือไป ไม่ต่อยแล้ว
เป็นยังไง
บอกแล้วว่าแก๊งพยักลายงานไม่เคยพลาด
นิ่มนวล นี่โอ้โห เป็นไง
ตามมาลูกสมุนตามมา
โอ้โหลูกสมุน
สมุนตามมา
ไม่ได้ทำอะไรเลยลุงทำหมดเลย
ส้นตีนเลย
นี่คือรังผึ้งสดๆที่เราได้
ใช่
ตีขึ้นมานะคะโอ้โห
นี่เป็นไงเด็ดๆเลย
กินน้ำกันโอเคพอ
อืม
เป็นยังไงอุ้ย อุ้ยมันเต็มปากเลยอะ ไหนไหนไหนเนี่ยเนี่ยตัวเอาตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ยจับเลย จับแล้วต่อยปากตัวเอง
ต่อยไม่ได้ไม่มีหมัด
อืมอุ้ยดู น้ำผึ้งเยิ้มออกมาเลย
บอกแล้วว่าอาณาจักรออสอะกิจกรรมเพียบ ขอให้บอกเถอะ
อ่า น้ำผึ้งแท้
นี่ครับ ขี้ผึ้ง
ๆไม่ใช่
จริงๆอันนี้คือขี้ผึ้ง
หรอ
อืม
ตอนนี้นะคะลุงปุ่นบอกว่าจะแถมให้ทุกคนอีกหนึ่งลังนะคะโอ้โหที่อาณาจักรทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลังนี้จะใหญ่แค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยค่ะลังนี้เล็กกว่านี่นี่ทุกคนเห็นไหม
โอ้โห
แต่ว่ามันไกล
จะดูล้างดูเก่าไงไม่รู้
มันไกลมากเลยนะ
ลุงผมว่าเข้างี้ดีกว่า
อืมกิ่งใหญ่มาก
ตัดปลายก่อนตัดปลาย
ตัดปลายก่อนตัดปลายก่อนตัวเดี๋ยวมันออกยาก อืม
ว่าสี่สิบ จัดกันมา
เออมาแล้ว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 ค่ะมาแล้ว
สุดยอด
สุดยอดเลยอ่ะเออมาแล้วมาแล้วทุกคนนี่นี่เอาพี่ยิ้มโชว์หน่อยเร็วได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรังผึ้งโอ้โหเป็นรูปหัวใจด้วยอะตัว
รูปหัวใจด้วย
จริงเหรอ
ผึ้งเป็นรูปหัวใจอ่ะ
ครึ่งรัก
นั่นไง ผึ้งรัก
ไปลูก
เออทำรังอย่างนี้แหละโอ้โหนี่ค่ะทุกคนดู
ดู เขาเรียกว่าวงแตก
ดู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  โอ้โหไหนโชว์ที่
ไม่ได้
นี่น้ำเต็มนี่เลย
รังนี้เป็นยังไงอ๋อ นี่แหละค่ะทุกคนรังผึ้งสองกิโลเอ้ยไม่ใช่สองอันโอ้โหสองรังค่ะ
สองลังสองลัง
ว่าโอเค
แล้วเราจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอา
ปิ้งก็ได้
ปิ้ง
ปิ้งก็ได้
หลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะคะน้องๆอาจจะยังไม่เคยเห็นการเลี้ยงผึ้งอันนี้นะคะพี่โบก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็เห็นลุงปุ่นกับนากอบนี่แหละเลี้ยงผึ้งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าการเลี้ยงผึ้งเนี่ยเขาเลี้ยงกันยังไงทำบ้านให้ผึ้งยังไงแล้วผึ้งมันย้ายเข้าไปในรังยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปนี้เลยไหนๆก็เราก็ทำเรื่องผึ้งแล้ว ไปค่ะไปที่บ้านลุงปุ่น
Three hours later.
อ่ะนี่นะคะเราก็ถึงเขาเรียกอันนี้เรียกว่าคอนโดเหรอคะ
อ่ะ คอนโด คอนโดมิเนียม เห็นไหมทุกคน
ไหนคะ
นี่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 
อ๋อนี่คือบ้านของผึ้งนะคะทุกคนเห็นไหม นี่นี่เดี๋ยวพาเดินไปดูใกล้ๆนะคะ
บ้านของผึ้งอ่ะเคยฟังป่ะ
โลกส
สุดสวยเว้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 ย
วย อันนั้นมันโลกของผึ้งไม่ใช่บ้านของผึ้ง
เปิดให้ดูเปิดให้ดู
ใครที่มาอาณาจักรออสนะคะก็
ของเล่นเยอะกิจกรรมมัน
ให้ มาแวะมาดู รังผึ้ง
เรียกว่าเป็นโอท็อปเป็นท้องถิ่นนี่
นี่นี่ทุกคนเห็นไหม
อ่ะมาดูมาดูใกล้
โอ
ๆดูใกล้ๆ
้อันนี้คือ บ้านของผึ้งนะคะทุกคนนี่เห็นไหม ตัวผึ้งเอ้ยมันบินออกมาแบบนี้เลย
เดี๋ยวถ่าย TikTok ดีฝ่า แล้วเปิดแล้วมันจะมันจะตื่นป่ะครับนะ
อันนี้คือมันเข้ามาเองหรือว่านากอบเอามาใส่
มาอยู่เอง
ไม่อยู่เองเหรอแล้วทำไมมันถึงเข้ามาล่ะ
มัน มันมาเช่าอยู่ไงวันละเดือนละแปดร้อยพ่อมึงใจจัด
ไหนคะ
นี่
เวลาเข้าด้านเข้าด้านข้างหรือว่าด้านหลัง
นี่ต้องเข้าด้านข้างหรือด้านหลังนะครับน้องๆดู
อ๋อ นี่นะคะคือด้านข้างนะคะ โอ้
นี่บ้านเขา
โหนี่นี่
โอ้ยกี่ชั้นเนี่ย
นี่ค่ะทุกคนทุกคนเห็นไหม โอ้นี่กี่ชั้นอ่ะโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าทุกคนอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เห็นไหมเห็นไหมอ่านี่แหละเห็นแล้วโอเคเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้ากับเยอะมาก นี่เลยทุกคนเยอะมากเห็นไหมเป็นแบบ
เดี๋ยวรอเดือนหน้า
นี่นะทุกคนโหเมื่อกี้มันแบบ
อ่า แถมแถมให้แถมให้
เยอะมากอ่ะ มาอยู่เองด้วยเหรอคะ
นี่
มาอยู่เอง
เอาเป็นว่า
ทำยังไงมันถึงมาอยู่ครับ
ก็เอาไข่ผึ้งมาล่อมาทา
อ๋อ อ๋อนี่ทาไว้
อืม เอาไข่ผึ้ง
ใช่
ไข่ผึ้ง
ไข่
ไขไข
ไข่ไข่
เนี่ย
ไข่อ๋อเอาไข่ผึ้ง
เนี่ย
ไข่เป็นก้อนๆ
มาวาง
ขี้ผึ้งอ่ะแหละ
ข้างในแล้วมันก็จะได้กลิ่น
เอามาทาไว้
แล้วมันก็จะมาเอง
เรียกเพื่อนมันจะมียาและน้ำยาก็เขาสกัดมาก็พ่นพ่นพ่น
อ่า
อ๋อเป็นการเรียกผึ้งนะคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มแล้วกัน
ใช่เฟโรโมน เป็น
เดี๋ยวถ้าใครอยากจะรู้ กดไลค์มาเยอะๆคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะทำคลิปหน้า
จัดไป อ่าแล้ว อีพี นี้ก็เป็นยังไงล่ะมาครับโหบอกเลยว่าแก๊งพยัคฆ์ร้ายสายหวานของเราเนี่ยเก็บกบเลยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่
จบเลย
อี พี หน้าหวานมากๆกดแล้วก็แจ้ง subscribe พวกเราด้วยบ๊ายบาย มึงจะรีบไปไหนวะเนี่ย